ในการดำเนินชีวิตของเรา เราต้องข่มใจ ไม่กระทำสิ่งใดๆที่เรารู้สึกด้วยใจจริงว่าชั่ว ว่าเสื่อม เราต้องฝืน ต้องต้านความคิดและความประพฤติทุกอย่าง ที่รู้สึกว่าขัดกับธรรมะ เราต้องกล้าและบากบั่นที่จะกระทำสิ่งที่เราทราบว่าเป็นความดี เป็นความถูกต้อง และเป็นธรรม
อาชีพดาราถ้าไม่ยึดติดอยู่ละ วันหนึ่งเรามีชื่อเสียงเราดังมากๆมาถึงอีกวันหนึ่งเนี่ยคนแทบจะไม่รู้จักเราเลย ชื่อเสียงมันไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืนพอเราจะจากมาก็ไม่รู้สึกว่าตัดสินใจผิด ถ้าถามว่าต้ารู้สึกยังไงกับทุน มันคงเป็นเกียรติที่สูงสุดในชีวิตของเรา ทุนอนันทมหิดลเนี่ยเป็นทุนที่ไม่มีข้อผูกมัดไม่จำเป็นต้องกลับมาใช้ทุน ถ้าอยากจะให้ทุกคนทำด้วยจิตสำนึกของตัวเอง สำหรับตัวต้าแล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดจะไม่ให้เสียไปแม้แต่ บาทแม้แต่สตางค์เดียว ต้าพยายามจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเนี่ยว่าคนเราถ้ามีความตั้งใจถ้าเกิดมีความมุ่มานะเนี่ยสักวันมันต้องประสบความสำเร็จ ตั้งแต่ต้าเกิดมาเราก็มีในหลวงคอยดูแลมันเป็นความรู้สึกที่ประเทศอื่นในโลกเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีเลยจริงๆเรารักพระเจ้าอยู่หัวของเรา เราควรจะต้องมีความภูมิใจที่เราอยู่ในพื้นแผ่นดินเดียวกัน ที่ที่เราจะเรียกได้ว่าบ้านเนี่ยมีอยู่ที่เดียวคือที่เมืองไทย คิดว่าวันหนึ่งจะต้องกลับมาช่วยเหลือประเทศชาติของเรา มันเป็นเป้าหมายหลักของชีวิตอย่างหนึ่งของต้า